มีหนึ่งคนที่เป็นบุคคลสำคัญที่คอยผลักดันขิมมาโดยตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คนนั้นคือ
คุณตาค่ะ
คุณตา คุณตาดูแลขิมยังไงบ้างคะ
คุณตาเป็นจุดเริ่มต้นของเสียงเพลงในชีวิตหนูเลยค่ะเพราะว่าร้องเพลงครั้งแรกคืองานเกษียณ
ว้าว ฮะ
ราชการของคุณตาค่ะ
อ๋อคุณตาบอกว่าให้ไปขึ้นไปร้อง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยต้องเริ่มหัดร้องเพลง แล้วพอคุณตาเห็นแววก็จัดการส่งเรียนร้องเพลงเลยค่ะ
เดี๋ยวตอนนั้นที่ไปขึ้นร้องเพลงนี่ตอนอายุเท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้นป.1 ค่ะ
ฮะ โอ้ยจากป.1
เห็นแววตั้งแต่ตัวเท่านี้
ใช่ค่ะ
ก็เลยร้องมาโดยตลอดแล้วพอเป็นแชมป์
ใช่ค่ะ
กี่สมัยคะคุณตาเป็นกำลังใจให้เรา
ก็คุณตาอยู่ถึงสมัยที่ 20 ค่ะ
อ๋อฮะ
พอจบสมัยนั้น เรียบร้อยแล้วคุณตาก็หลับไปเลยค่ะ
โอ
ค่ะ
้
แล้วเรายังต้องแข่งขันต่อด้วยในวันที่สูญ
ใช่ค่ะ
นั่นน่ะส
เสียคุณตา
ิ
ใช
ตอนนั้นรวบรวมกำลังใจยังไงอะน้องขิม
่ ก็มีหวงเหวงเหมือนกันนะคะ คือคนที่เรารักมากๆคนหนึ่งจากไป แต่ว่ายึดถือคำคุณตาค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราต้องสู้
ค่ะ
แล้วก็เดินต่อไปข้างหน้าค่ะ
ยังไงคุณตาก็อยู่ในใจกับเราเสมอ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เราได้เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วได้มีบอกอะไรคุณตาไหมคะ
ก็วันที่ได้เป็นศิลปินเต็มตัวก็มีไปหาคุณตาที่วัดค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ไปบอกเขาว่าวันนี้หลานของตาได้เป็นศิลปินแล้วนะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับหนูด้วยค่ะ
โอ้โหแล้วก็แต่ละเพลงออกมาก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆเลยเนาะเหมือนคุณตาแบบคอยแบบ
ค่ะขอบคุณค่ะ
support อะนะให้กับคุณขิมตลอดเวลาเนอะกับ
ค่ะ
MV เพลงนี้เล่นเองด้วยน่ารักมาก
เล่นเองค่ะอุ๊ยขอบคุณค่ะ
เป็นสาวทอผ้า
ยังไงจ๊ะลูกยังไงเรื่อง
เป็นสาวทอ
สาวทอผ้
ราว
ไหมค่ะ
า
เป็นสาว
เออไหนขอดู
สาวผ้าไหม
ทอไหม
หน่อยขอดูหน่อย
อันนี้นี่
<laughs> นี่เลยค่ะ
อยู่โรงไหมเลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ยังไง
โรงทอผ้าไหมยกทองจันโสมาที่สุรินทร์ค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
ทำไมเนื้อเรื่องต้องเป็นแบบนี้คะ
คือเราอยากใส่โอท็อปซึ่งเป็นผ้าไหมเข้าไปด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าสุรินทร์เนี่ยมีโรงทอที่ใหญ่มาก แล้วก็เป็นอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างเป็นหลักของสุรินทร์เลยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจไปถ่ายที่นี่ค่ะ แล้วก็ได้มูดน่ารักเป็นแบบลูกจ้างร้านทอผ้าไหมด้วยค่ะ
ค่ะถ้าจะไปดู MV เพลงนี้ไปดูได้ที่ไหนคะ
ก็ฝากติดตามนะคะ รับชม MV เอาสำนี้นะคะ เป็นบทเพลงที่ 2 ของขิมภิชชาพรในบ้านแกรมมี่โกลด์นะคะ ฝากไว้ด้วยทางช่องทางแกรมมี่โกลด์ Official ทุกช่องทางเลยค่ะ